อุ้ยใส่ตู้เย็นให้เลย
มันยังเย็นอยู่ มาขึ้นมากินเร็วๆโอ
น้
้
อย
ย
อุ้ย ยายอดบ่ได้เด้อ
อ่านน้อยอย่าให้อดบ่ได้เด้อ
นั่นมันปีนขึ้นมา น้อย ย้ำบ่ขึ้นมาก็บ่ขึ้น ย้ำนั่งปั๊บปีนขึ้นมาโลดเออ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  โอ้ น้อยเออนั่งซื่อๆดูลูก
นายน้อยอย่ามาเล่นรีบกินเร็ว กินดีๆ
แล้วตัวที่มันเป็นห่อห่อนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลยห่อให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ มันไม่มีน้ำนะน่าเอาน้ำมาสิ
น้ำยัง
น้ำอยู่ในถ้วยอะนะ โอ้ยดูมันไวดีไป สุดแล้วล่ะ สุดแล้วเด้ออันหน่อยสุดแล้วเด้อ ป้าเนยสุดแล้วเด้ออันหน่อย
ทำไมไม่นอน
เออทำไมนายน้อยไม่นอน
มันง่วง
ทำไมปกติเด็กน้อยเขานอนตั้งแต่2 ทุ่มนะแต่ว่าตอนนี้5 ทุ่มแล้วทำไมไม่นอน
มันเป็นเด็กที่นอนดึก
ฮะ
มันเป็นเด็ก
ต่อไปเดี๋ยวให้เรียนซัมเมอร์เลยไม่ต้องปิดเทอมเลยไม่ต้องหยุดเลย
ไม่ต้องหยุด โอเคไหม
หยุด เลย ก็กำลังหิวข้าว
อะไร
คนหิวข้าว
เอาหิวข้าวกับการไปเรียนมันคนละเรื่องกันนะ
ทำไมหิวข้าวไม่ได้อยากจะนอนดึกสักหน่อย
อะไร
มันไม่ได้อยากจะนอนดึก
อืม
แต่ว่านายน้อยหิวข้าวเหรอ
มันแค่อยาก ใช่
จริงหรือเปล่า
จริง
ไม่เชื่อ พูดความจริงไหม
จริงเมื่อบ่อยากเป็นน้ำยาเพราะว่ายาบ่ให้กินตอนดึก
จริงเหรอนายน้อย
จริง
ถ้างั้นนายน้อยก็มานอนกับมามีทุกวันเหรอ
นอนกับย่าคืนเดียว
อยากนอนกับยาอยู่อยากนอนกับยาอยู่
แต่ว่าก็หิวข้าว
ไม่อยากนอนกับย่าทีละวันทีละวันไปเรื่อยๆ
โอเค
รอ
อันนั้นเด็กกินได้ไหม
กินได้
กินได้อันนั้นนะเด็กกินได้
ไม่อยากนอนกับย่าเพราะว่า
ย่าไม่ให้กินของดึก
ทำไม
เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
เออก็เลยหิวข้าวตลอด
ก็เป็นตะละตวนแท้ เป็นตะละตวนแท้หน่อย
ก็ตอนที่ย่าป้อนข้าวทำไมไม่กิน
เออทำไมตอนย่าป้อนข้าวทำไมหนูไม่กินล่ะ
ก็อาหารหิวแค่ตอนมืด ก็ย่าไปไม่ให้ย่า จะไม่ให้นอนกินอาหารตอนมืด
เพราะว่าต้องนอนไง หรือเปล่าเพราะว่าย่าพานอนตั้งแต่กี่ทุ่ม
ใช่
ตั้งแต่2 ทุ่ม ก็เลยหิวตอนดึกเหรอ
อืม
ถ้าหิวตอนดึกก็เดินมา
สาม
บ้านก็เดินมาทางนี้นะ3 ทุ่มเหรอ
สามห้า
เดี๋ยว
น้อยปากกล้าดูมาแล้ว รีบกดเลยทุกคน โปรสำหรับคนนอนดึกวันนี้ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีได้แค่ 100 คนเท่านั้น อะไร เอาอะไร
เดี๋ยวป้าเนยห่อให้แป๊บนึง
โอ้ย อย่าสิมักยากเลยเด้อ มาค่ะ เฮามาห่อกันนะคะ ผักกาดแก้วค่ะ
ผักกาดแก้ว
อันนี้ชบาแก้ว
ชบาแก้ว
อันนี้ก้านกล้วย
อันนี้ก้านกล้วย
เอามือออก เอามือออก
สวัสดี เราชื่อชบาแก้ว แล้วเธอล่ะ
ผมชื่อก้านกล้วย
มาเยอะรักกล้วย
พูดดีๆ
ก้านกล้วย เสียงใหญ่ๆ แล้วนะ หนึ่งสองสาม
มาเยอะก้านกล้วย
ไม่ใช่ อีกตัวนึงมันชื่ออย่างก่อนนะ
ก็ก้านกล้วยล่ะ
ไม่ใช่ อีกตัวนึงอะ หมู่ก้านกล้วยอะ
มันชื่ออย่างบัว แต่มันชื่ออย่างละ คือ เฮ็ดดีๆ เนยเอ้ย กินผักสลัด เอาผักกาดแก้วไว้นำกิน
แล้วมันเป็นอย่างเนี้ย ฮะ มันมีบักหลายตอน บ่ต้องมาถามจ้า เป็นอีหยัง
เออ กินอันนั้นล่ะ อันนี้น่าสิกิน
แล้วหนูอยากจะกินผักอะไร
นายน้อยกินผักด้วยเหรอ
มันซื้อสมจีดมาสั่นเลย
หรอ
ตาแดง โอ๊ย มันตาแดงเป็นหมู่บักก้านกล้วยนี่มันคือกันตีกันเลยนะคะ มันเป็นหมู่กันนะ อ๋อ เพื่อนแท้หรือเปล่า เพื่อนแท้ต้องตีกัน
สเต็ปการห่อผักนะคะ เราจะห่อด้วยกันมาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
บอกว่าผักกาดแก้วว่าให้น้ำกิน เจ้าของกิน
โอ้ย แบ่งกันบ่ได้บ่แน่
บ่ได้ มันมีสามอันเด้อ
แล้วมันเป็นหยัง ก็แบ่งกัน มีสองอัน
เว้ย เอาใบนี้ เอามา ผู้น่ะของเจ้าของกับบักหลาย
อีหยังมันคนละอันกัน
เอามาซั่น เอาผักนี่มา เอาใบนี้ โอ้ เอาใบนี้ เอาใบนั้นมา
โอ้ย เนี่ย แบ่งกันบ่ได้บ่
เอาใบนั้นมา
บ่
เนย
โอ้ย คนละอันกันนะ
น้ำหยิบใบนี้มาจากเอื้อยเด้ แล้วใบนั้น
ตัวบ้าบ้า อันนี้ของเอื้อย
บ่มี เอา
เอ้ย เราทะเลาะกันทำไม
เอามา
เนโมแบ่งกันได้ปะ
ก็แบ่งนี่เนย
โอ้ย มันมีอันนึง
ของเอื้อยนั่นน่ะ
อีกอันนึงอะมีอีกถุงนั่นน่ะ
ทะเลาะกัน
บ่
หยุดทะเลาะกัน
เนย นี่นั่นใบนี้น้ำหยิบมาจากเอื้อย
ของอีหล่า อันเนี้ย อันเนี้ยใบของแนมทุกคน อันเนี้ยใบของแนม
บ่ เนยนั่นน่ะใบเนี่ยน้องจำได้อยู่
โอ้ย อย่าทะเลาะกัน
เอาใบนั้นมา
เนมมา
เอาใบนั้นมาเนย
เนมแบ่งกันคนละอันนะ
ก็แบ่งกันอยู่ ไอ้เก่านี่ไปแล้วนั่นใบนั้น
อย่าทะเลาะกัน หยุดกันได้แล้ว
เอามาเนย
เนมมา
หยุดกันได้แล้ว
เอาไป
เนยใบนี้
โอ้ย มันคนละอันกันเนี่ย อันนี้ก็สั้นเอานั้นมา เอาอันเนี้ยมา บอ
เอาอันนั้นมา
บอ
โอ้ย อย่า
เนยใบนั้นน้ำหยิบอันนั้นน่ะของเนย น้ำหยิบมาจากเอื้อย หยิบใบ
ของเอื้อย
หยิบใบนี้มาจากอาจารย์เอื้อย
บ้า อันเนี้ยของอีหล่า
แนมหยิบใบนี่นะมาจากจานเอื้อนั่นของแนม
เปิดไหม เปิดไหมเปิดอันนั้นไหม
อันนี้อย่าทะเลาะกันอย่า
บอสเอาใบนั่นเอามา
โอ้ยอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน มันก็บอกอยู่ว่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เนย
โอ้ยเนี่ยแบ่งกันไม่ได้บอก
กับแบงแล้วกับใบนั้นของแนม
ขอใบสวยๆได้ปะ
กับเอาอันนี้มันเจ้าของหยิบมา
ก็ นี่ไง นี่กับแมนแบ่งกันคนละอัน
บอสิกินผักกาดแก้วบอเอาผักสลัดเอานี่มา
มันมาคือกันตรงไหนมันมาคือกันตรงไหน
มันบอกคือเนยถ้าคนบ่ตาบอดเขาก็สิเบิ่งออกว่ามัน
โอ้ ยน้องโบ น้อยเวียนหัว
มันมาคือกันตรงไหน
ต่างกัน
แล้วนะ หยุด
มันคนละชนิดเอามา
หยุดเลย
บอ
โอ้ยเนี่ยมันคนละอันกันบายคนละใบ
น้อยเวียนหัว
เอามา
น้อยเวียนหัว
มันคนละชนิดเนยนะเสียเอาชนิดนั้นนะก็บอกเลยว่าน้ำสิกินผักกาดแก้ว
เนี่ยมา เอาคนละใบ
โอ้ยน้อยเวียนหัวแล้ว
ก็นี่คนละใบแล้วก็เอาใบนี้ไปแล้วนะกับใบนี้ไปแล้วกับใบ
ไม่มัน
น้อยเวียนหัว
นี้
ไม่อันนี้มันอันเล็ก
เฮ้ย
โอ้มันกระสิแตกด้วยกันแล้ว
หยุดทะเลาะ
นะ
นะมา
กันได้แล้วหยุดทะเลาะกัน
อีหลาก็กินได้ดิ
หยุดทะเลาะกันหน่านะอย่าทะเลาะกันหน่อยอย่าทะเลาะกัน
เอามา กินบรดเลย
กินดิ
แล้วก็บอกอยู่ว่าอย่าทะเลาะกันทำไมต้องทะเลาะกันด้วย น้อยโมโหเลยเมื่อกี้น่ะ
นั่นก็บอกนาน่าเลย
นะเนี่ย
เออบอกนาน่าไปสินาน่าบอกนาน่าไปเลย
แล้วตัวหอนะ
นี่ไงห่อเดี๋ยวป้าแนวให้
อย่าทะเลาะกันได้ไหมน้องโม
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อเหรอ ยังไม่ได้กินเลยเหรอ
ทำอะไรอีกกันเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรเลยนะหน่อย ไม่มีใครทำอะไรเลยนะ
ไม่ มีแต่ทุกคนมีแต่มาเบียดเราตลอดเลยนะ เรามากินพร้อมกันเลยกันไหมอ่ะ นาน่าทำเองแล้วป้าเนยทำมันห่อนี้ให้ร้อย จบ กินพร้อมกัน มันต้องไปยากกันอะไรหรอก กินพร้อมกันเลย
เมื่อไหร่จะกินแล้วมาพร้อมกันเร็ว
โอ้ยก็ขอให้รอก่อนสิ
วันนี้เขาให้
โอ้ยรอกันหน่อย แบบ
เออนาน่ามันไม่รอเนาะนาน้อย อ่ะ
โอ้ย
มากินพร้อมกันกับป้าเนยก็ได้หนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย เคี้ยวไม่ไหว เคี้ยวไม่ไหวเลย จะอ้วก